สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พี่หมอด็อกเตอร์คาพามาหาอะไรถูกๆแล้วก็มีรับประกันและก็ใช้ได้ยาวๆทนๆนานๆเพราะว่าเป็นอะไรใหม่ ราคาบางชิ้นนั้นถูกกว่าอะไหล่เชียงกงอีกมีที่ไหนในประเทศไทยมีแน่นอนครับ มีที่ CL อะไหล่ยนต์เสี่ยอ้ำเขาจัดให้เหมือนเดิมครับสวัสดีครับเสี่ยอ้ำครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เสี่ยอ้ำจัดในเรื่องของการเสียเงินเยอะมาให้
ครับ
กับเรื่องของเครื่องพัง
ครับ ถ้าไม่เปลี่ยนถึงอายุเวลาการใช้งานเนี่ย ถ้าปล่อยให้มันพังขึ้นมา มันจะยุ่ง อย่างสายพาน timing เนี่ย
ถูกไหมฮะ
ถึงระยะประมาณสัก
ครับ
80,000 ก็น่าจะเปลี่ยนละ อย่ารอให้มันขาด พอมันขาดเนี่ยมันจะข้ามรอบทำให้วาล์วมันคดกระเดื่องหักราวลิ้นขาด
ครับ ฝาสูบอาจจะแตกตามมาก็ได้
มันจะไปกันหมด บางทีไปหมดเลย
ลูกสูบอาจจะแตกแล้ว
ครับ ครับใช่ใช่
โอ้โห
อย่างชุดนี้ก็คือของ Titan 2.5 Common Rail CD56U รหัสเครื่อง
มิตซูบิชิไททัน
CD56U รหัสเครื่องนะครับ
โอ้โห
ตัวนี้ก็จะมีลูกรอก 4 ตัวสายพาน 2 เส้น อันนี้คือสายพาน timing
สายพาน2เส้น
สายพาน 2 เส้น ลูกรอก 4 ตัว
ลูกลอก4ตัวก็คือเป็นชุดเลย
ชุดนี้ 950 บาท
จัดให้ ฮะ
950 บาท แพงไหม
โคตรถูกเลย
ครับผม
950 บาท
ครับครับ
โอ้โหมีลูกลอกให้4ตัว
ได้ครบ ครับผม
นะครับแล้วก็มีสายพานให้2เส้น
ครับ
แถมนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีพวกบาร์โค้ดไม่มี part number ไม่มีอะไรนี่คือสายพานที่มีในเรื่องของการการันตี6เดือน
ครับครับ ครับ ครับผม
ถูกไหมฮะ6 เดือนนะครับ
ครับผม ครับผม
โอ้950 บาท
ครับผม
แถม มีส่งให้ถึงอู่เลยหรือว่าถึงบ้านเลยถูกไหม
ครับ ครับก็บางคนก็ไม่สะดวกมาก็ส่งเคอรี่ก็ได้ส่งขนส่งเอกชนก็ได้แล้วแต่โทรมาอันนี้คือเฉพาะราคาของ
ครับ
950 สมมติว่าจะ
ส่งก็ไม่กี่ตังค์หรอก
ค่าส่งก็100กว่าบาท 200 ประมาณนี้ไม่น่าเกินนี่แหละแต่ถ้าสะดวกก็จะมาเอาที่ร้านก็ซอยเจริญกรุง
โอ้ย บอกว่า ไม่ต้อง เอามาถ้ามาเยี่ยมชมเสี่ยอ้ำ
29 นะฮะแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดส่งได้หมดทั่วประเทศ แน่นอนครับ
อ้าวอันไหน ที่ต้องบอกว่าที่สำคัญอีก
อันนี้จะเป็นโช้คดันติดลูกลอกเขาเรียกโช้คดัน
ครับ
ตัวนี้เขาจะเรียกโช้คดันก่อนโช้คดัน
เป็นโชคดัน
อันนี้ลูกลอกหน้าเครื่องนะอันนี้คือมันหน้าเครื่องละ
ลูกลอกหน้าคือ ครับ
อันนี้จะอยู่ท่านี้อยู่หน้าเครื่องนะมันจะเป็นโช้คดันอย่างนี้นะ
เอาไว้ดิ้น
คือถ้า จะเสียมันจะมีสัญญาณบอกมาก่อนเสียงมันจะดังแก๊ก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 ตอนเช้ามันจะดังเลย
อ๋อ เช้าเช้านี่ก็คือ
ใช่ใช่ คุณต้องเปลี่ยนตัวนี้ละ
มีเสียงเตือน
มันจะมีเสียงเตือนมาก่อนมันไม่เหมือนสายพาน timing สายพาน timing นี่มันไม่มีเตือนคุณเลยขาดเลย
ใช่ไม่ใช่ ไม่มีเตือนเลย ใช่
ถ้าหน้าเครื่องเนี่ยมันจะดังมาก่อนถ้าดังก็รีบเปลี่ยนเลยนะฮะมันจะมีลูกรอกติดโช้คอันนี้ก็
อือฮึ
CRV 07 Civic นางฟ้า
ฮอนด้าเหรอ
Honda ถูกต้อง
มีด้วย
มีตัวนี้
โอ้โห
Civic นางฟ้า 06
นางฟ้านี่ยอดนิยมของวัยรุ่นเลย
2006 Civic 2006เอางี้ FD เอางี้ดีกว่า FD นะชุดละ 1,000 บาท
FD ครับ ฮะ
1,000 บาทเนี่ยเอาไปหมดเนี่ย 1,000 บาท
เฮ้ยมีเนียมนี่ไปชั่งกิโลก็จะเกินแล้ว
นะ
โชคอีกตัวนะแล้วถามมีลูกลอกมีลูกปืนนะครับข้างในเป็นแบริ่งเป็นลูกปืน
ครับมีโช้คมีลูกรอก ใช่ครับผม ครับผม ครับผม
1,000 บาท
1,000 บาท
โอ้โห ค่าแรงช่างอีกแค่ไม่กี่ตังค์
ไม่กี่ตังค์จบเลยรถคุณก็เงียบละตอนเช้า
ฮอนด้านะ
ครับ
โอ้เฮ้ย
ตัวนี้โตโยต้าแคมรี่03
นี่รถแคมรี่เลยเหรอ
ใช่ 1AZ 2AZ ครับผม
โตโยต้า
ครับติดโช้คมีโช้คมีลูกลอกให้ครบนี่ก็
โอ้โห ถ้าเสียงดังเหมือนกันแบบนี้เลย
1,000 บาท ใช่ มันก็อาการเดียวกันแหละ
อาการเดียวกันเลย
ตัวนี้มาเป็นรถกระบะมั่ง ZD 30 ตัวนี้ ZD 30มีลูกลอกมีโช้คเหมือนกันนี่
อันนี้ โอ้โห
ZD 30
ZD 30ตัวนี้
ตัวนี้ Vigo 1KD 2KD
เครื่องดีเซล
ดีเซลตัวนี้ Vigo เบนซิน 2TR นะ
ครับ
เพราะตัวนี้มันจะเป็นโช้คอยู่ในตัวอย่างนี้มันจะไม่แยกออกมาเนี่ยมันจะเป็นโช้คดันขึ้นดันลงแล้วก็มีลูกลอกลูกลอกมันก็75มิลนะฮะตัวนี้ก็ลูกลอก75มิลนะโอเค
โอ้โห อลูมิเนียมไม่ขึ้นสนิม
ครับผม
นะครับ
ไม่เกิน 1,000 บาทเอางี้ดีกว่าโช้คดันติดลูกลอกของที่ร้านจะไม่เกิน 1,000 บาทบางตัวก็800บางตัวก็900 1,000 ประมาณนี้อยู่ราคาประมาณนี้
ประมาณนี้บวกลบนิดๆหน่อยๆ
ติดต่อมาก็ CL อะไหล่ยนต์เนี่ยเบอร์ทางร้าน
ฮะ
022355722 ถึง 3 CL อะไหล่ยนต์ inbox เข้ามาในเฟซแล้วก็ Line @CL ขีด Charlie CHALEE นะ Line แอดมาคุยกันกับ inbox เข้ามา CL อะไหล่ยนต์มาถามกันนะบางคนไม่รู้ถ่ายเล่มมาเลยเล่มทะเบียนรถคุณนะแล้วเสียตัวไหนไปให้ช่างดูอย่างสายพาน
ครับ
timing อ่ะบางคันรถบางคันเขาไม่ได้ใช้สายพาน timing เขาใช้เป็นโซ่
อ๋อเป็น
ชุดรางโซ่เขาเรียก
ใช่มันจะมี
เป็นชุดรางโซ่บวกตัวดันอย่างพวก
รุ่น อ่า
D-Max Common Rail 4JJ 4JK พวกนี้ ZD 30 CM 40พวกนี้ก็จะไปใช้เป็นชุดโซ่ดัน
อ่า ครับ ครับ ชุดโซ่ดัน
ชุดโซ่ชุดรางโซ่หมดอายุ
อืม
มันก็จะมีเสียงอันนั้นจะมีเตือนนิดนึง
อ่า
ชุดโซ่มันจะมีเตือน
แก๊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 ดัง
มันจะมีเตือนนิดนึงมันไม่เหมือนสายพาน timing
ใช่แก๊ดัง
แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่ารถคุณใช้สายพาน timing หรือใช้โซ่
ทำยังไงถ้าไม่รู้ว่าเจ้าของรถเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นโซ่หรือเป็นสายพาน
ไปถามช่าง
ไปถามช่างได้เลย
หาช่างแถวบ้านอ่ะช่างเขาจะรู้
ครับ
เปิดดูปุ๊บรู้เลยเปิดฝาเข้าวาล์วดูก็รู้ละ
อ่า
มันจะเห็นแล้วชุดรางโซ่มันก็จะวิ่งขึ้นมาบนสายพานเราลิ้นเลย
อ่า
แต่ถ้าเป็นสายพานก็จะเป็นสายพานวิ่ง
มีฝาครอบ
ถูกต้อง
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ มองเห็นเลย
ไปให้ช่างเขาดู
ครับผม
ว่ามันเป็นโซ่หรือเป็นสายพาน timing
คือถ้าเลย 80,000 โลแล้วควรจะต้องเช็คละ
ต้องเช็คครับอย่างนั้นนะครับไปให้ช่างดูเสร็จปุ๊บก็มาซื้อที่
ต้องเช็คแล้วนะฮะ โอเค
CL อะไหล่ยนต์ได้เลยครับ
ครับผม
เสี่ยอ้ำเขาจัดให้ในราคาที่ต้องบอกว่าโคตรถูกเลยจะไปซื้ออะไรเชียงกงทำไม
ครับ
อันนี้ ถูกกว่าเชียงกงอีก
ครับผม
<laughs> โอ้โห นี่แหละครับพี่หมอถึงได้มาแนะนำในเรื่องของการที่ท่าน ได้เอาไปใส่รถของท่านอะไหล่ที่ถูกๆแล้วมีรับประกันต้อง6 เดือน
ครับผม
โอ้ขอบคุณเสี่ยอ้ำมากๆเลยครับที่จัดให้ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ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 สวัสดีครับ
ยกนิ้วให้เสี่ยอ้ำเลยครับ
ครับ
สุดยอดครับ